แผ่นดินนี้มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลานจดจำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกับผมวิทย์รัตนโกสินทร์นะครับในรายการมรดกแผ่นดินนะครับที่พาท่านผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมทั้งตำนานความเป็นมาเรื่องเล่าที่น่าสนใจนะครับผ่านทางหน้าจอของเราเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้และก็ได้รู้จักจังหวัดกาญจนบุรี เรื่องราวเหล่านี้เราจะบอกทางผ่านเรื่องเล่าผ่านทางวัตถุมงคลนะครับที่มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวัตถุมงคลชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับสามารถที่จะบอกกล่าวเรื่องเล่าตำนานความเป็นมานะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับสืบทอดตั้งแต่ ยุคทวาราวดีนู่นเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็มาอย่างไรนะครับก็ตะกั่ว เนื้อชินมันเป็นมาอย่างไงมันได้มาอย่างไงนะครับออกมาเป็นพระวัตถุมงคลเนี่ย โอ้จนถึงปัจจุบันนั้นถือว่าเป็นของเก่าของหายากนะครับก็ผ่านทางการบันทึกนั่นเองนะครับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยทีมงานไปสืบค้นแล้วก็ค้นคว้ามาให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ไปพร้อมกับเราไปชมดีกว่านะครับเรื่องราวของพระเครื่องเมืองกาญจนบุรีติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
สงสัยใช่ไหมล่ะคะทำไมผิวหน้าจอยถึงได้สวยใสเรียบเนียนตลอดทั้งวัน เข้ามาใกล้ๆสิคะ จอยมีเคล็ดลับจะบอก ทุกอย่างอยู่ในหลอดนี้ค่ะ เพียงขั้นตอนง่ายๆ ที่ทำให้คุณสวยได้อย่างมั่นใจแบบจอย เพียงแค่แต้มเนื้อซีซีครีมเล็กน้อย บนแก้ม คาง จมูก และหน้าผาก แล้วเกลี่ยเบาๆให้ทั่วใบหน้าก่อนแต่งหน้า ด้วยเนื้อครีมที่โปร่งแสงจะช่วยอำพรางจุดด่างดำและรูขุมขน แถมยังควบคุมสีผิวให้สว่างไม่หมองคล้ำ เรียบเนียนติดทนนาน และยังบำรุงด้วยสารละลายคอลลาเจน พร้อมคุณสมบัติป้องกันรังสี UVB ด้วย SPF 30 PA+++ แค่มี MTI Joy One for All หลอดเนี้ยก็สวยได้ตลอดทั้งวันแล้วล่ะค่ะ MTI Joy One for All
เสน่ห์ของผู้ชายอยู่ที่การดูแลตัวเองครับ ผมจึงต้องปกป้องผิวไม่ให้คล้ำเสียจากแสงแดดด้วย MTI Meteo Oil Free Sunscreen SPF 30 ครีมกันแดดเนื้อบางเบา สกัดจากพืชธรรมชาติที่เป็น Oil Control ปราศจากส่วนผสมของน้ำมันและน้ำหอม จึงสบายผิวหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะ อีกทั้งยังช่วยปกป้องและบำรุงผิวจากลมและแสงแดดที่ทำให้ผิวหยาบกร้านหมองคล้ำและเกิดริ้วรอยก่อนวัย เพราะกีฬากลางแจ้งกับผู้ชายเป็นของคู่กัน แล้วต้องบำรุงด้วย MTI Meteo Multi Fluid เจลบำรุงเพื่อผิวหน้ากระจ่างใส เนื้อบางเบา ซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยสารบำรุงผิวทั้งโปรตีน สารสกัดจากธรรมชาติและเปปไทด์ด้วยระบบ Multi Function System ที่ให้คุณสมบัติถึง 7 ประการในหนึ่งเดียว แค่นี้ก็มั่นใจ ดูดีได้ พร้อมลุยแล้วล่ะครับ
ช็อปง่ายๆ ได้สินค้าราคาประหยัดกว่า 90% ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการช็อปสินค้าและ gadget ชั้นนำมากมาย www.easybit.co ช็อปง่ายๆ ได้สินค้าราคาประหยัดกว่า 90% ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการช็อปสินค้าและ gadget ชั้นนำมากมาย www.easybit.co.th
ไม่ว่าที่นี่ที่ไหนจะมีอะไรเราจะพาท่านไปจับกระแสพระ
เกาะแน่นจับติดทุกกระแส จับกระแสพระทางสถานี TCC ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 21.00 น. ถึง 23.00
ทิศตะวันออก กับซุ้มประตูด้านหน้า แต่ก่อสร้างเยื้องกันเล็กน้อยไม่ตรงพอดีเหมือนที่อื่น ตัวปราสาทก่อด้วยศิลาแลง ฉาบปูน ประดับลวดลายปูนปั้น มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหน้าปราสาทมีลานศิลาแลง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สันนิษฐานว่า เป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ปราสาทเมืองสิงห์มีส่วนประกอบดังนี้ ปรางประธาน ตั้งอยู่ตรงกลางฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีมุกยื่นออกไปรับกับมุกของโคปุระทั้งสี่ด้าน หน้าปรางด้านตะวันออก สันนิษฐานว่าทำเป็นระเบียงเครื่องไม้รูปกากบาท มุงหลังคาด้วยกระเบื้องกาบกล้วย แต่ปัจจุบันนั้นเหลือเพียงฐานอาคาร เนื่องจากปรางส่วนยอดพังทลายลงมาหมดแล้ว ทิศเหนือและทิศใต้ พังทลายเหลือเพียงเรือนแก้ว ด้านทิศตะวันตกสมบูรณ์มากที่สุด กำแพงแก้ว เป็นกำแพงล้อมรอบตัวปราสาท ส่วนใหญ่พังทลายลงเกือบหมด มีลักษณะเป็นกำแพงศิลาแลงสูง มีศิลาแลงคล้ายใบเสมาวางเรียงกันอยู่บนสันแนวกำแพง เป็นฐานเขียงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยศิลาแลง ถัดขึ้นมาเป็นฐานปัดก่อด้วยอิฐ ชั้นบนสุดก่อด้วยศิลาแลง หลุมขุดค้นทางโบราณคดี อยู่ริมน้ำแควน้อย นอกแนวกำแพงเมืองทางด้านทิศใต้ ในหลุมขุดค้นพบโครงกระดูก4โครง และเครื่องมือเครื่องใช้ทั้งภาชนะสำริดดินเผา เครื่องมือเหล็กสร้อยคอทำด้วยลูกปัดหินและลูกปัดแก้ว รวมทั้งพบแกลบข้าวติดอยู่ที่ขวานสำริดข้างศพ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า บริเวณนี้ น่าจะเป็นที่ฝังศพมนุษย์ก่อนยุคประวัติศาสตร์ ในราว 2,000 ปีก่อน ซึ่งแสดงว่า มีการตั้งชุมชนกระจายตามริมฝั่งแม่น้ำแควน้อยมานานแล้ว ก่อนการเกิดเมืองสิงห์ ผู้คนดำรงชีวิตในลักษณะชุมชนเกษตรกรรม และมีพิธีกรรมการฝังศพที่แยกตามฐานะอย่างชัดเจน ปัจจุบันมีการจัดแสดง โครงกระดูกที่สภาพสมบูรณ์เอาไว้ ในหลุมขุดค้น2โครง ส่วนที่เหลือนั้น นำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร โบราณสถานพงตึก และวัดดงสัก เป็นโบราณสถานสมัยทวารวดี ซึ่งพบโบราณวัตถุสำคัญ เช่น พระพุทธรูปสำริดฝีมือช่างอมราวดี และตะเกียงโรมันสำริด ซึ่งเป็นโบราณวัตถุที่เก่าแก่ที่สุดในสมัยประวัติศาสตร์ของไทย เท่าที่ค้นพบในปัจจุบัน ขณะนี้ได้เก็บรักษาไว้ ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร บางส่วน ยังเก็บรักษาไว้ที่วัดดงสัก ส่วนซากโบราณสถานที่ยังเหลืออยู่ ก็ค่อนข้างจะชำรุดทรุดโทรมไป ประวัติเล่าว่า มีชาวบ้านไถนา แล้วพบโดยบังเอิญ ตั้งแต่ก่อนพุทธศักราช 2470 พบว่ามีซากโบราณสถานซึ่งสันนิษฐานว่า เป็นศาสนสถานทำด้วยอิฐ และศิลาแลงปลักหักพังอยู่ทั่วไป และยังพบโบราณวัตถุจำนวนมาก เช่นพระพุทธรูปศิลปะทวารวดี พระพิมพ์ระฆังหิน เครื่องถ้วยชามดินเผา มีโบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่ต่างจากที่อื่น พระแท่นดงรัง เป็นปูชนียสถานที่ชาวไทยทั่วไป ได้ให้ความสักการะมาช้านาน ด้วยเชื่อว่า เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาก่อนจะประชวร และดับขันธ์ปรินิพพานลงที่นี่ ประวัตินั้นไม่ปรากฏหลักฐานว่าค้นพบเมื่อใด แต่มีบันทึกกล่าวว่า พระแท่นดงรัง เป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์ของไทย มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา คู่กับพระพุทธบาท และพระพุทธฉายที่สระบุรี และพระแท่นศิลาอาสน์ที่อุตรดิตถ์ แต่เดิมนั้น พระแท่นดงรัง ตั้งอยู่กลางป่ารังเปลี่ยว ไม่ค่อยมีบ้านเรือนและผู้ที่จะนมัสการก็ต้องเดินทางมาตามทางเกวียน บรรยากาศรอบข้าง จึงเงียบสงัดวังเวง สมกับเป็นที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พระแท่นดงรัง เป็นแท่งหินขนาดใหญ่เท่ากับเตียงนอนลาดเอียงเล็กน้อย ประดิษฐานอยู่ในวิหารพระแท่น ปัจจุบันภายในพระวิหารพระแท่น ได้รับการตกแต่ง จนดูคล้ายเป็นห้องบรรทมของพระพุทธเจ้า วัดชัยชุมพลชนะสงคราม เป็นวัดเก่าแก่และมีความสำคัญคู่บ้านคู่เมืองกาญจนบุรี เหมือนกับวัดเทวสังฆาราม สันนิษฐานว่า สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง หลังจากที่ทรงชนะสงครามเก้าทัพ เมื่อปีพุทธศักราช 2329 เช่นเดียวกันกับวัดชนะสงครามที่กรุงเทพ ภายในวัดน่าจะได้รับการบูรณะในสมัยรัชกาลที่3ต่อมาในสมัยรัชกาลที่5คราวที่พระองค์เสด็จประพาสเมืองกาญจนบุรี ปีพุทธศักราช 2420 ทอดพระเนตรเห็นวัดชำรุดทรุดโทรมมาก จึงโปรดเกล้า ให้พระยากาญจนบุรี เอาส่วยในเมืองกาญจนบุรีมาซ่อมแซม สิ่งที่น่าสนใจ ซุ้มประตูเก่า มีลวดลายปูนปั้นปรากฏอยู่ค่อนข้างสภาพสมบูรณ์ กุฏิ5 ห้อง ลักษณะเก่าแก่มาก มีเสากลม ฝาประกลใต้ถุนสูง หลังคาทรงสูง ชายคายื่นออกมาทั้งสี่ด้าน มีเสานางเรียงค้ำอยู่ภายนอก มีช่อฟ้าใบระกา ปัจจุบันกำลังบูรณะอยู่ วัดเทวสังฆาราม สันนิษฐานว่า สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ต่อมาในสมัยรัชกาลที่5เมื่อพระองค์เสด็จประพาสเมืองกาญจนบุรี ทอดพระเนตรเห็นว่า ประชาชนกำลังช่วยกันปฏิสังขรณ์ จึงพระราชทานทรัพย์ร่วมด้วยเป็นเงิน10 ช่าง สิ่งที่น่าสนใจ พระอุโบสถเก่าปฏิสังขรณ์ในสมัยรัชกาลที่5บานประตูแกะสลักเป็นลายดอกพุตาน และฤาษีอย่างสวยงาม หน้าบันปั้นเป็นรูปช้างเอราวัณเชิญพานเกล้า หลังการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ เมื่อพุทธศักราช 2493 พระอุโบสถหลังนี้ถูกใช้เป็นวิหาร ส่วนในปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้ว สะพานข้ามแม่น้ำแคว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองกาญจนบุรี ตามประวัตินั้น ทหารช่างญี่ปุ่นเลือกสร้างสะพานที่บริเวณนี้ เนื่องจากมีฐานดินข้างล่างแน่นที่สุด โดยใช้แรงงานเชลยศึก และกรรมกรรับจ้างจำนวนมาก การก่อสร้างเริ่มจากการสร้างสะพานไม้เพื่อลำเลียงคน และอุปกรณ์ก่อสร้างทางรถไฟข้ามไปก่อน โดยสร้างในช่วงที่มีน้ำลด ตอนปลายเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2485 ใช้ไม้ซุงทั้งต้นตอกเป็นเสาเข็ม ใช้เวลาในการก่อสร้าง3 เดือน และได้รื้อออกไปหลังจากสร้างสะพานเหล็กแล้ว ปัจจุบันแนวสะพานไม้เดิมอยู่ห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำแควลงไปทางใต้ ประมาณ100 เมตร ในพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่2ส่วนสะพานข้ามแม่น้ำแคว ใช้เวลาสร้างเพียง1 เดือน โดยนำเหล็กจากมาลายู มาประกอบเป็นชิ้นๆตอนกลางทำเป็นสะพานเหล็ก11 ช่วง หัวและท้ายเป็นโครงไม้ ตัวสะพานยาวประมาณ300 เมตร สร้างเสร็จ และทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2486 สะพานข้ามแม่น้ำแคว ถูกทหารสัมพันธมิตรโจมตีทางอากาศเป็นครั้งแรก ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2487 และถูกโจมตีทั้งสิ้นรวม10 ครั้งในระหว่างสงคราม จนกระทั่งสะพานช่วงที่ 4-6 ชำรุด ไม่สามารถใช้การได้ ต่อมาการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ปรับปรุงขึ้นใหม่จากของเดิม โดยตอนกลางทำเป็นสะพานเหล็ก2ช่วง ส่วนด้านหัวและท้าย เปลี่ยนเป็นสะพานเหล็ก6ช่วงแทน โบราณสถานเมืองกาญจนบุรีเก่า ปีพุทธศักราช 2467 พระครูจวนจากวัดหนองบัว เดินทางมาจำพรรษาที่วัดขุนแผน และได้นำชาวบ้านออกสำรวจ ได้พบวัดร้างถึง7แห่งในบริเวณนี้ ท่านจึงตั้งชื่อวัดร้างต่างๆให้สอดคล้องกับนิทานพื้นบ้านของกาญจนบุรี สุพรรณบุรี เรื่องขุนช้างขุนแผน เช่นวัดขุนแผน วัดขุนไกล วัดนางพิมพ์ วัดแม่ไม้ ในปีพุทธศักราช 2472 ท่านพระครูจวน ได้นำชาวบ้านมาถากถางบริเวณวัดนางพิมพ์ และปฏิสังขรณ์เป็นวัดขึ้นใหม่ ให้ชื่อว่า วัดกาญจนบุรีเก่า ส่วนโบราณสถานอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันนั้น ทางวัดและชาวบ้าน ต่างได้เข้าไปขุดหาของโบราณ และขุดพบกรุพระเครื่องฝังไว้เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะบริเวณวัดขุนแผน วัดขุนแผน เป็นวัดขนาดใหญ่ อยู่ห่างจากวัดป่าเลไลลงมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ประมาณ500 เมตร เมื่อปีพุทธศักราช 2532 กรมศิลปากรได้เข้ามาขุดแต่ง
ก็คือชุดสารคดีชุดพระเครื่องเมืองกาญจนบุรีนะครับเนี่ยครับองค์กลางนี้พระท่ากระดานนะครับกุราชย่านะครับและยังมีกรุศรีสวัสดิ์มีมากมายหลายกรุเลยทีเดียวนะครับที่น่าสนใจล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุมงคลที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาในอดีตรวมทั้งความเจริญรุ่งเรืองในอดีตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับผ่านทางวัตถุมงคลชิ้นเล็กๆเหล่านี้ท่านผู้ชมก็หาซื้อได้แล้วนะครับตามแผงดีวีดีชั้นนำทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าอยากจะได้แล้วก็ชุดนี้ต้องมองหานะครับโลโก้ของ GM Discovery เท่านั้นนะครับนี่ถือว่าเป็นของแท้และเป็นของดีให้ท่านผู้ชมได้ติดตัวไปติดตามชมกันได้ทุกที่เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ MTI เครื่องสำอางดีๆในความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับที่จะหาที่จะซื้อครั้งใดก็ต้องคลิกเข้าไปได้เลยที่ www.trendyshop.co นะครับแต่ถ้าอยากจะได้กล้องวงจรปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าแก๊สเก็ตดีๆง่ายๆแค่นี้ลองคลิกไปดูได้เลยที่ www ebigthailand.com นะครับแต่ถ้าอยากได้ อุปกรณ์ไฟฟ้า gadget นะครับเล็กๆชิ้นเล็กๆไฮเทคไฮเทคก็ต้องไปที่ www.easybit.co.th จำได้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่านรวมทั้งท่านผู้ชมทุกๆคนที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอดพบกับรายการของเราได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง 8 TC ทีวีพูดได้กับผมวิทย์รัตนโกสินทร์วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
แผ่นดินนี้มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลานจดจำ
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับ โทร 0858569592 0858569592
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย GM ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย VCD ทั่วประเทศ